เก้าอี้นวดเชิงพาณิชย์ลงทุนครั้งเดียวกำไรยาวๆ เคยคิดไหม มีธุรกิจอะไรบ้างที่ไม่ต้องจ้างคนไม่ต้องเสียเวลาเฝ้าแต่ทำเงินให้ทุกวัน เก้าอี้นวดเชิงพาณิชย์ KP ONLINE คือหนึ่งในธุรกิจแบบนั้นและกำลังมาแรง ทำไมเหมาะสำหรับนักลงทุน ต้นทุนต่ำคืนทุนไว จากสถิติการใช้งานในพื้นที่คนพลุกพล่าน สามารถคืนทุนได้ในไม่กี่เดือน ระบบชำระเงินครบวงจร QR Code เหรียญ ธนบัตร เก็บเงินอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องจ้างพนักงานควบคุมง่ายแค่ทำความสะอาดตามระยะเวลา ทนทานต่อการใช้งานหนัก ออกแบบเพื่อพื้นที่เชิงพาณิชย์ใช้ต่อเนื่องได้ตลอดวัน เหมาะกับใคร นักลงทุนที่มองหา Passive Income เจ้าของธุรกิจที่มีพื้นที่เหลือ สถานที่สาธารณะที่ต้องการบริการเสริม ออฟฟิศหรือองค์กรที่อยากเพิ่มมุมพักผ่อนให้พนักงาน โอกาสทางธุรกิจที่กำลังเติบโต เทรนด์ผ่อนคลายสั้นๆ กำลังได้รับความนิยมในห้าง จุดพักรถ สนามบิน และพื้นที่รอคอย ความต้องการเก้าอี้นวดเชิงพาณิชย์เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทำให้เป็นสินค้าที่ลงทุนแล้วไม่ตกเทรนด์ KP ONLINE บริการครบตั้งแต่จัดส่งติดตั้งไปจนถึงดูแลหลังการขาย สนใจลงทุนเก้าอี้นวด KP ONLINE วันนี้ โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด